สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา G-Shock GST B ห้าร้อย กันนะครับ นาฬิกาซีรีส์นี้นะครับ นับว่าเป็นหนึ่งในเรือนที่ออกมาแล้วแบบเรียกเสียงฮือฮาได้แบบค่อนข้างจะมากเลยนะครับ เพราะว่าเป็นนาฬิกาที่หน้าตาดูแบบดีมากๆนะครับ แล้วก็เป็นหนึ่งใน G-Shock ที่แบบมันดูมีความเป็นนาฬิกาอนาล็อกค่อนข้างจะสูงมากนะครับ ซึ่งมันก็ใช้เทรนด์พวก Integrate Bracelet เนี่ยเข้ามาทำให้นาฬิกาดูมีความน่าสนใจด้วยนะครับ ซึ่งเรือนนี้เนี่ยมันก็มีข้ออื่นอีกแบบที่มันน่าสนใจอีกเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวยังไงเนี่ยมาไล่ดูรายละเอียดทีละส่วนกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มแรกก่อนเลยนะครับ อยากให้ดูหน้าปัดด้านในก่อนนะครับ คือนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยแน่นอนนะว่ามันก็ยังคงความเป็น G-Shock ไว้อย่างเต็มเปี่ยมนะครับ หน้าปัดด้านในเนี่ยลักษณะ layout มันจะคล้ายๆกับตระกูล จี เอ สองพันหนึ่งร้อย นะครับ ก็คือจะมีจอเล็กๆด้านขวาล่างแบบนี้นะครับ ด้านบนก็เปิดพื้นที่มาค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะ แต่ว่าเป็นการเล่นพื้นที่ที่มีการเล่นลายขัดลายแบบเก๋ดีเหมือนกันนะครับ คือตรงคำว่า G-Shock เนี่ย Casio เนี่ยนะครับที่แบบมันเป็นพื้นตรงนี้นะครับ มันจะมีลายแบบเป็นการขัดแบบคล้ายๆเป็น satin finish อะดูแบบมี texture แตกต่างกับส่วนอื่นนะครับ คือบางมุมเนี่ยเราจะมองไม่เห็นเลยนะ จะมองว่าเป็นพื้นที่เรียบๆนะ แต่ว่าถ้าเกิดเอียงเจอแสงนะครับ ก็จะเห็น detail ลายแบบนี้สวยดีเลยนะครับ ส่วนหน้าปัดด้านล่างเนี่ยก็เป็นสีดำแบบนี้นะครับ จอเล็กๆเลย ซึ่งผมว่าเรือนนี้เป็น G-Shock ที่ไม่ได้เน้นจอดิจิตอลเท่าไหร่นะครับ ก็จะแบบเป็นสีดำเนียนๆซ่อนไปกับหน้าปัดด้านในแบบนี้นะครับ ส่วนด้านซ้ายเนี่ยมันจะมีวง sub-dial ที่เอาไว้ชี้หลายๆอย่างนะครับ เราจะเห็นว่ามันมีสัญลักษณ์บลูทูธด้วยนะครับ ซึ่งเรือนนี้ก็เชื่อมต่อบลูทูธในการตั้งค่า time zone เวลาต่างๆนานาได้นะครับ ซึ่งใครที่จะใช้งานก็ไปโหลดพวก G-Shock Connect อะไรแบบนี้เป็นแอปของเขาอะได้เลยนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงเลยเยอะเนาะ เพราะว่าจริงๆแอปพวกนี้ไม่ได้ใช้งานแบบจริงจังเหมือนกับพวก Smart Watch อยู่แล้วนะครับ เรียกว่าเอาไว้ตั้งค่านาฬิกาทั่วไปซะมากกว่านะครับตัวแอปนะครับ ส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่ามันมีตัวอักษร แอล เอ็ม เอช นะครับ ตรงนี้ก็เป็นตัวที่เอาไว้บอกว่าตอนนี้สำรองพลังงานเนี่ยมันได้แค่ไหนแล้วนะครับ เพราะว่าเรือนนี้เนี่ยเป็นระบบโซล่าด้วยนะ ก็คือสามารถชาร์จพลังแสงอาทิตย์ได้เลยนะครับ ซึ่งเข็มเนี่ยมันก็จะเป็นตัวบอกนะว่าตอนนี้มันเก็บพลังงานได้เยอะไหมนะ low ก็น้อยนะครับ medium ก็กลาง high ก็คือสูงเลยนะครับ อย่างตอนนี้มันก็จะชี้ไปที่ medium นะครับสังเกตดูนะว่าตัวปลายเนี่ยเป็นคล้ายๆแบบใบพัดอะมันจะมีเส้นตรงกลางสีดำๆนะครับ ตรงนี้ก็คือหัวปลายเข็มเขานะครับ ซึ่งเวลาเราเปลี่ยนโหมดเนี่ยไอ้ตัวปลายตรงเนี้ยมันก็จะมีการชี้ไปที่ส่วนอื่นๆให้ด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมกดที่โหมดนะครับด้านซ้ายล่างตรงนี้นะ กดไปทีนึงนะครับ ตัวเนี้ยมันก็จะไปที่ ดับเบิลยู ที ก็คือโหมด World Time นั่นเองนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถดูเวลาที่ประเทศอื่นๆได้นะครับ แล้วแต่การตั้งค่าเลยนะ กดอีกทีนึงนะครับ มันก็จะชี้ไปที่ เอส ที นะครับ ก็คือ Stopwatch นะครับ ก็สามารถกดจับเวลากด Split Time Lapse ได้หมดเลยนะครับ กดอีกทีนึงเนี่ยก็จะเป็นการจับเวลาเขาดาวนะครับ แล้วก็อีกทีนึงเนี่ยก็จะเป็นโหมดนาฬิกาปลุกนะครับ อันนี้เข็มชั่วโมงมันบังนิดนึงนะ จริงๆมันจะมี สี่ ตัวอักษรนะครับ ก็สามารถเลื่อนตามโหมดได้เลยนะครับ ฟังก์ชันการทำงานหลักๆก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ปุ่มอื่นๆเนี่ยก็อันนี้คนใช้ G-Shock มาน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ ปุ่มซ้ายบนเนี่ยเอาไว้กดค้างเพื่อตั้งเวลานะครับ แล้วก็ปุ่มขวาบนเนี่ยก็เป็นการเปิดไฟนะครับ ไฟในที่นี้เนี่ยค่อนข้างจะใช้ได้นะ กดแล้วแบบดูเวลาได้ชัดเจนดีนะครับ หลายๆเรือนของ G-Shock เนี่ยชอบมีคนแซวกันนะว่าเปิดไฟทีนึงเนี่ยดูเวลายากกว่าตอนปิดไฟอีกนะครับ แต่เรือนนี้ไม่ใช่นะ เรือนนี้ถือว่าดูเวลาได้โอเคเลยนะครับ ตัวเข็มชั่วโมงเข็มนาทีเนี่ยมี lume มาให้ด้วยนะครับ เป็น lume ที่แบบสีขาวใหญ่ๆเลยนะครับ เข้าที่มืดก็เรืองแสงขึ้นมาได้ประมาณนึงนะครับ แต่ว่าไม่ได้แบบสว่างวาบมากนะ คือ G-Shock เนี่ยปกติเขาจะไม่ได้เน้น lume อยู่แล้วนะครับ จะเป็นเน้นระบบการเรืองแสงด้วยไฟของเขาซะมากกว่านะครับ ส่วนด้านล่างขวาเนี่ยก็เป็นปุ่มที่กดปั๊บเนี่ยมันก็จะเป็นการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ อันนี้ก็ง่ายๆเลยนะครับ ฟังก์ชันการทำงานถือว่าเรียบร้อยดีนะ ดูแบบไม่ซับซ้อนนะครับ ซึ่งเรือนนี้สาเหตุหนึ่งที่มันน่าสนใจนะครับ ก็คือเรื่องของ case size นั่นเองนะครับคือจริงๆ G-Shock เนี่ยเป็นนาฬิกาที่ขนาดมันจะใหญ่มากนะ ยิ่งตระกูล G-Steel แบบนี้นะครับ มันจะมีน้ำหนักที่แบบหนักมากนะ แล้วก็ขนาดที่แบบเทอะทะมากเลยนะครับ คือคนที่ข้อมือใหญ่ๆเนี่ยจะใส่ได้แบบสบายมากนะ แต่ถ้าเกิดข้อมือเล็กเนี่ยผมว่าเลิกนึกไปเลยอะว่าจะใส่ G-Steel นะครับ เพราะแบบมันใหญ่มากจริงๆนะครับ แต่ว่าเรือนนี้เนี่ยลองวัดไซส์กันดูนะ มันออกมาเนี่ยแค่ประมาณ สี่สิบแปด มิลนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยเห็นตัวเลขเพื่อนๆอาจจะตกใจนะครับว่าแบบเฮ้ยมันใหญ่เหมือนกันนะ แต่ในความเป็นจริงอ่ะ สี่สิบแปด มิลของ G-Shock นี่ถือว่าโอเคแล้วนะครับ เพราะว่าปกติเนี่ยเราจะเจอแบบ ห้าสิบ มิล ห้าสิบ กว่ามิลได้เลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราวัดที่แบบตัว case size จริงๆนะครับที่มันเป็นโซนวงกลมนะ เพราะเมื่อกี้ผมวัดจากส่วนที่แบบมันเป็นบ่ายื่นมานะครับ ถ้าเกิดเอาแค่แบบส่วนที่แบบมันเป็นไซส์รัศมีจริงๆอ่ะ มันจะอยู่แถวๆประมาณสัก สี่สิบสี่ ปลายๆแบบนี้นะครับ ซึ่งก็ถือว่ายังพอทุเลานะครับ ยังไม่ได้แบบแย่มากนะครับ ส่วน lug to lug เนี่ยเป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมว่าทำให้เรือนนี้มันยังพอใส่ง่ายนะ ก็คือออกมาเนี่ยประมาณ ห้าสิบสองจุดเจ็ด มิลนะครับ ก็โอเคเลยนะครับ ใช้งานได้ไม่ยากมากนะ คนข้อมือเล็กเนี่ยก็ยังพอใส่ได้นะครับ ส่วนขนาดความหนาเนี่ยอยู่ที่ สิบสองจุดเจ็ด มิลเท่านั้นนะ อันเนี้ยถือว่าหนาแบบพอๆกับนาฬิกาทั่วไปเลยนะครับ แบบไม่คิดว่าจะเจอความหนาแบบเนี้ยอยู่บน G-Shock G-Steel ได้เลยนะครับ แล้วก็สาเหตุหนึ่งเนี่ยที่ทำให้เรือนเนี้ยมันดูบาง มันดูแบบเล็กกว่า G-Shock รุ่นทั่วไปนะครับ ก็คือระบบโมดูลภายในเนี่ยเขามีการใช้ตัวที่แบบมันมีความบางมากขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเอาไปเทียบกับรุ่นก่อนๆอ่ะ อันนี้ก็คือจะบางกว่าแบบเยอะเลยนะครับ ก็เลยทำให้หลายๆอย่างอ่ะมันดูเล็กลง มันดูบางลงได้ด้วยนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นไฮไลท์เลยนะ ก็คือเรื่องน้ำหนักนะครับ ปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดเป็น G-Shock ที่มาเป็น G-Steel นะ ผมว่าน้ำหนักเนี่ยมันจะแบบโหเอาเรื่องอะนะครับ แบบเฉียดเฉียดสองร้อยกรัมเลยก็ได้นะครับ แต่เรือนเนี้ยความรู้สึกแรกที่ผมจับนะ ต้องบอกเลยว่ามันจะรู้สึกโหวงๆนิดนึงนะครับ คือดูจากหน้าตาแล้วก็ดูจากวัสดุแล้วเนี่ย ผมแบบจะทำใจไว้แล้วอะว่ายังไงก็คือถ่วงข้อมือแน่นอนนะครับ แต่พอใส่เข้าจริงเนี่ย มันออกมาแบบประมาณ หนึ่งร้อยสิบหก กรัมเท่านั้นนะครับ ซึ่งถือว่าเบามากๆนะครับ หนึ่งร้อยสิบหก กรัมเนี่ย เรียกว่าเบาแบบพอๆกับนาฬิกาเดรสสายหนังหลายๆเรือนเลยนะครับ ทั้งๆที่แบบสังเกตดูนะว่าตัวเรือนเนี่ยมันก็เป็น stainless steel ที่มีการขัดมานะครับ ตัวเรือนก็ตันๆแน่นๆเลยนะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยก็น่าจะได้เปรียบตรงที่เรื่องแกนกลางเขานี่แหละที่แบบเขาใช้คาร์บอนนะครับ ก็เลยทำให้ตรงพื้นหลังตรงตัววัสดุหลักเนี่ยมันก็จะมีความเบามากนะ แล้วก็มีการหุ้มภายนอกเนี่ยด้วย stainless steel ที่มันก็ดูดีขึ้นนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นการผสมผสานที่ทำให้แบบนาฬิกามันใส่ง่ายขึ้นเยอะนะ แล้วก็สังเกตดูการขัดเงานะครับปกติแล้ว G-Shock เนี่ยผมจะไม่ได้เจอการขัดที่มันเนียบมากนะ แต่เรือนเนี้ย คือมันค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์เลยอะคือมันมีความคมมีความเนียบนะครับ แล้วก็เหลี่ยมสันเนี่ยเพื่อนๆลองดูนะครับ ส่วนที่แบบเชื่อมระหว่างขัดเงาขัดด้านอะมันโอเคเลยอะอารมณ์ความรู้สึกอะเหมือนกับนาฬิการาคาแบบหลายๆหมื่นเลยนะครับของแบบยี่ห้อดังๆที่เรารู้จักกันนะครับ แล้วก็สังเกตดูว่ามันจะมีการเล่นริ้วนะครับ เป็นเส้น satin finish แนวตั้งแนวนอน แนวโค้งกับตัวเรือนนะครับ อารมณ์เหมือนกับเป็นนาฬิกาอนาล็อกมากๆนะ อันนี้ผมชอบเลยนะครับ ส่วนของสายเนี่ยเป็นอีกจุดหนึ่งที่อาจจะต้องพูดถึงกันหน่อยนะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นจุดอ่อนของเรือนนี้หรอมั้ง ถ้าเกิดจะให้หามาสักจุดหนึ่งนะ เพราะว่าสายเนี่ยมันเป็นแบบเหล็กพับนะครับ คือจริงๆ G-Shock อ่ะปกติเป็นนาฬิกาที่ไม่ได้เน้นสายเหล็กอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าตัว G-Steel เนี่ยด้วยความที่ตัวเรือนมันก็มาเป็นเหล็กแบบนี้นะ เขาก็เลยต้องให้สายเหล็กมาด้วยแหละมันถึงจะเข้ากันนะครับ แต่ว่าด้วยราคาประมาณนี้นะครับ อย่างเรือนเนี้ยราคาป้ายอยู่ที่ หมื่นหกพัน บาทนะ ผมก็คาดหวังว่าจะได้สายเหล็กตันๆ แล้วก็มีความแบบสมบุกสมบันแน่นหนาดูเป็นก้อนๆนะครับ ไม่ได้คิดว่าจะเจอสายแบบเหล็กพับบนนาฬิการาคาแบบนี้เลยนะครับ แต่อันเนี้ยก็ให้แบบเป็นเหล็กพับมานะ ซึ่งก็ถือว่ามันก็ยังไม่สุดอะนะครับ คือเวลาจับๆอย่างเงี้ยขึ้นลงอะมันจะรู้สึกนิดนึงอะว่านาฬิกาสายมันแบบไม่ได้มีความเนียบไม่ได้มีความคมอะคือยิ่งใครที่แบบจับๆตัวเรือนมานะครับ อย่างเงี้ยเพื่อนๆลองลูบๆดูนะครับ หลับตาลูบก็ได้นะ จะรู้สึกว่าคุณภาพดีมากเลยนะครับ คุณภาพการขัดเงาวัสดุต่างๆนานาเนี่ยคือแบบถ้าไม่มองนะ คือนึกว่าแบบนาฬิกาแบรนด์เนม Swiss ราคาแบบเป็นแสนอะแต่พอมาถึงสายนะครับ พอลองลูบดูนะ รู้สึกเอ้ยมัน เหมือนไม่ได้มาด้วยกันอะนะครับ เหมือนแบบตัวเรือนทำมาดีมาก แต่ว่าตัวสายเนี่ยก็ตามมาไม่ทันอะอะไรแบบนั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เลยเป็นจุดอ่อนอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับ ที่ผมว่ามันยังพัฒนาได้นะ แต่เขาก็ให้มาประมาณนี้ ซึ่งถ้าเกิดจะให้ผมทำความเข้าใจนะ ผมก็คงคิดว่าเขาก็น่าจะทุ่มงบต่างๆนานาของตัวนาฬิกาเนี่ยไปกับตัวเรือนกับตัวเคสแล้วนะครับ สายคือแบบอารมณ์ประมาณว่าไม่เน้นเลยนะครับ เอาแบบพอใส่ใช้งานได้แล้วก็มีสีทองเหมือนตัวเรือนก็พอละอะไรแบบนี้นะครับ ก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่ยังรู้สึกแบบไม่สุดเท่าไหร่นะครับ บานพับ buckle เนี่ยก็มาบางๆนะครับ แล้วก็ micro adjust เนี่ยมีมาให้สามรูนะ ซึ่งก็ถือว่าเกือบๆจะไม่พอนะ เพราะว่าลิงก์แต่ละอันเนี่ยมันใหญ่เหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ย micro adjust ให้สักสี่เนี่ยผมว่าจะ safe กว่านะ แต่สามรูก็โอเคอะสามารถใส่ใช้งานแบบได้ประมาณหนึ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองขึ้นข้อมือกันเลยดีกว่านะครับ ข้อมือของผมนะครับ ห้าจุดห้า นิ้วหรือว่า สิบสี่ เซนนะ พอขึ้นข้อปั๊บนะ โอ้โห แบบหล่อมากนะครับ เป็น G-Shock เรือนหนึ่งที่ผมเห็นครั้งแรกแล้วนะ ผมแบบสะเทือนเลยอะผมแบบต้องรีบไปตามหารีบไปตามดูตัวจริงเลยนะครับ เพราะว่าหน้าตาดูดีมากจริงๆนะครับ แล้วก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นผมโพสต์ลงไปในแฟนเพจของ Pond Review นะครับ ก็จะแบบมีคนมาคอมเมนต์กันเยอะมากนะครับ ว่าแบบมันเหมือนเรือนนั้นเหมือนเรือนนี้นะครับ ก็เรียกว่า feeling การใส่เนี่ยได้กลิ่นอายของนาฬิกา Swiss หลายเรือนเหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่รู้สึกได้เลยนะ คือเรื่องความเบาอะนะครับ อย่างที่ชั่งให้ดูเมื่อกี้นะครับ คือด้วยความที่นาฬิกาหน้าตาแล้วก็ทรงมาแบบนี้ยังไงเราจะไม่ได้คาดหวังความเบาระดับนี้นะครับ แต่พอมันเบาเท่านั้นแหละนะครับ มันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นนาฬิกาที่ มันใส่สบายพอๆกับพวกสายเรซินพวกตัวเรือนพลาสติกเลยนะครับ แต่แน่นอนนะมันสู้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าพวกนั้นเนี่ยความเบาเขาแบบต่ำกว่าร้อยกรัมด้วยนะครับ แต่อันเนี้ยเขาต้องบอกว่าเป็นความเบาที่เซอร์ไพรส์แล้วแหละนะครับ ใครที่ใช้ G-Steel มาบ่อยๆนะครับ ใส่นาฬิกา case size สี่สิบห้า มิล แล้วก็เป็นตัวเรือนเหล็กอะมาตลอดอะมาใส่เรือนนี้เข้าไปปั๊บเนี่ยจะแบบงงเลยนะครับ จะแบบเฮ้ยเบามากนะครับ รู้สึกดีมากๆเลย อารมณ์เหมือนกับใส่นาฬิกาไทเทเนียมอะไรประมาณนั้นเลยนะครับ เรียกว่าในการใส่ใช้งานจริงถือว่าโอเคเลยนะครับ แล้วก็ส่วน lug to lug นะ ผมว่าเรือนนี้มันยังเป็น G-Shock ที่ยังดูไม่กางเวอร์มากนะ คือปกติข้อมือผมนะครับใส่ G-Shock เรือนไหนนะกางเละเทะนะครับ แทงบนแทงล่างดูแบบใหญ่ oversize สุดๆเลยนะครับ แต่เรือนนี้มันเป็น oversize ที่เพื่อนๆลองดูนะครับ ดีไซน์ของตัว lug เขาอะ่ะมันจะมีความเอียงลงมาแบบนี้ คือมี slope นะครับ มีการแทงลงมาตรงๆเลยอะ่ะ ไม่ได้มีความพยายามจะยื่นออกมาก่อนนะครับ ซึ่งผมว่ามันใส่สบายกว่าพวกสายเรซินอีกนะ คือสายเรซินน่ะมันจะมีการตีโค้งมาก่อนนะครับ ตีโค้งมาสักไกลเลย กว่ามันจะหักม้วนเข้าไปนะครับ แต่อันเนี้ยคือแบบมัน slope เอียงลงมาต่อเนื่องมากับตัวเรือนแบบเนี้ยทำให้ในการใส่ใช้งานเนี่ยผมว่ามันดูขึ้นข้อแล้วแบบไม่ได้เขินอะคือคนข้อมือเล็กก็ใส่ได้นะครับ อย่างผมอะใส่ G-Shock เรือนใหญ่ทีไรจะเขินทุกรอบเลยนะครับ ยกเว้นเรือนนี้เลยนะ เรือนนี้ใส่แล้วแบบเออมันแบบกระชับดีมากอะแล้วก็ดูแบบเบาสบายไม่ได้ถ่วงไม่ได้แกว่งอะไรเลยนะครับ เรียกว่าเป็นหนึ่งในเรือนที่ประทับใจสุดๆนะ แล้วก็คนที่แบบกำลังเล็งๆ G-Shock อยู่สักเรือนหนึ่งอะอยากได้เรือนที่แบบฟังก์ชันมันครบจริงๆนะครับ ได้ทั้งวัสดุที่เป็นเหล็กนะครับโซล่าก็ได้นะ เรื่องการตั้งค่าผ่านบลูทูธอะไรเงี้ยก็ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็หน้าตาที่แบบมันดูเป็นนาฬิกา high-end จาก Swiss ด้วยอะซีรีส์เนี้ยผมว่านอนมาเลยอะเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆในตอนนี้เลยก็ว่าได้นะครับ คือแบบชื่นชอบเป็นการส่วนตัวมากๆอะนะครับ ดังนั้นก็เลยจะชมเยอะหน่อยนะ อันนี้เพื่อนๆก็ต้องทำใจกันนิดนึงนะครับ เพราะว่าเรือนไหนผมชอบแล้วนี่ก็จะแบบเรื่องดีๆเพียบเลยนะครับ ส่วนสีสันนะครับจริงๆก็มีให้เลือกอีกเยอะนะ คืออย่างจริงๆซีรีส์นี้เนี่ยมันออกมานะครับ มันจะมีสีเงินนะครับ ที่ด้านในอ่ะมีเป็นสีเขียวบ้างนะครับ เป็นสีดำล้วนบ้าง เป็นสีดำแดงบ้างนะครับ แล้วก็มีเรือนที่เป็นสีดำด้วยนะครับ ซึ่งผมอ่ะจริงๆ ปกติเวลาผมซื้อนาฬิกานะ ผมจะไม่ค่อยเฉี่ยวมาเรือนทองเลยนะครับ อันนี้เพื่อนๆหลายๆคนน่าจะรู้นะครับ แต่รุ่นนี้เนี่ยมันเป็นรหัสที่แบบเห็นครั้งแรกแล้วมันแบบมันถูกชะตายังบอกไม่ถูกอะนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็น G-Shock เรือนแรกเลยนะ ที่เวลามันมีออกมาแล้วแบบมันมีเรือนสีเงินหน้าดำให้เลือกอะแล้วผมไม่เลือกอะนะครับ ผมมาเลือกเรือนสีทองแทนอะเรียกว่าเป็นสีสันที่แบบมันดูจี๊ดจริงๆอะแล้วก็ดูแบบเออไหนๆจะมาทางนี้ทั้งทีก็เอาแบบสีสันแบบสนุกสนุกหน่อยแบบนี้นะครับ ใครที่กำลังตัดสินใจจะซื้อเนี่ย ผมก็แอบเชียร์สีทองก่อนนิดนึงนะ ว่าแบบเป็นสีที่ดูดีมากนะครับ ดูแบบ texture ทุกอย่างดูแบบแพงมีราคามากๆนะครับ ซึ่งในการใส่ใช้งานมันก็จะแบบต้องสนุกสนุกหน่อยนะครับ ก็จะใส่แบบแต่งตัวแนว street หรือว่าแต่งตัวแนวฮิปฮอปอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะใส่พวกนี้ได้แบบมันมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่อยากจะได้แบบสี safe ๆหน่อยนะ ผมว่าก็ไปตัวเรือนเงินน่ะหน้าดำหรือว่าหน้าดำแดงก็ได้นะครับไอ้พวกนั้นเนี่ยก็จะจับแต่งตัวได้ง่ายขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ ยังไงก็ลองดูได้นะอ้อลืมบอกไปว่าสีเงินเนี่ยราคาจะถูกกว่าอันเนี้ย สามพัน ด้วยนะครับ สีเงินเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นนะครับ ใครที่สนใจอะไรยังไงก็ลองตามไปดูกันได้เลยนะ นับว่าเป็นอีกเรือนหนึ่งที่ เชียร์เลยนะครับ ชื่นชอบมากๆนะ แล้วก็ใส่ใช้งานสนุกสุดๆนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ